ฝากด้วยล่ะแท้ง แท้งตัวเดิม
อืม ได้คุณแอร์ใช่ไหมแท้งได้
ใช่ใช่คุณแอร์แทงคุณแอร์แทง
แทงก้าเดเฮีย
ใจมันแทงตัวไหนก็แทง ไปกู้ไปกู้
โอ้ด้านนี้โอ้ด้านนี้แน่นแน่นแพ้นะ ด้านนี้แน่นเกลียดมาก มันต้องปลุกวงในอ่ะ
เรา
ใช
มันอ่ยู่ในบ้านอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ
แน่นเกลียดมากด่านแบบเนี้ยมันไม่
อยู่ข้างในอ่ะเอาไอ้ตัวจีมันก็ได้นะ
โอ้ตายเลยมาถึงปุ๊บโดนตายเลย โอ้ฮันโซฮันโซยิงตาย
เนี่ยดีว่าคุณแตกอะ
ไว้
ไม่ไหวไม่ไหวด่านนี้แนนยืนไม่ไหว
อืมจวบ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 ตายเฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้โหเฮียแม่งมาเยอะเกิน ฮิว
รอก่อนรอก่อนรอแท้งมาก่อนแป๊บนึง แทงเข้าไปก็ เป็นศพอยู่ดี
พี่แนนต้องเล่นฮิวตัวอื่น
แทงแทงแทงนำเลยนำเลยเดี๋ยวกูตามหลังกูตามหลัง
กำลังคิดอยู่ว่าจะไปเล่นแทงอีกตัวหนึ่ง แทงต่ออะ
เฮ้ยใครโดนใครโดนใครโดน
โอ้กูแตกอะ
มาแล้วมาแล้วมาไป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 ตั้งป้อมให้ได้แก
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วไม่ work
เป็นโซเยอร์
เฮ้ยเฮ้ยจังจุกแล้จุกแล้ไอ้เหี้ยจุกแล้
คุณแอร์โดนเอ้ยคุณแอร์โดนอะไร
อ๋อชุบหนูหน่อยชุบหนูหน่อยชุบหนูหน่อย
โดนข้างโดนข้าง ตายไปแล้ว
เกมมันตึงเกิน
โดนโซเยอร์ยิงข้าง
โอ้
คือด่านเนี่ยแนนแพ้จริงๆเว้ย หาทางแก้ไม่ได้จริง
ต้องเล่นตัวอื่นนะ มันต้องมีบางด่านที่เราต้องเปลี่ยนไปเล่นตัวอื่นนะ
อะไร อืม
ๆไม่มีฮิวไม่ได้ฮิวนะเจ้อให้คนอื่นฮิวให้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีทางขึ้นอยู่ในแถวเนี้ย
ดูป้อม โอ้โห ไม่อย่างแรงเลยป้อมหาย
ไอ้เหี้ยตรงนี้เหวนี่หว่า
แล้ว
เฮ้ยมังกรโอ้โห
ไม่บอก
โอ
เรียบร้้อย
ยยูเคนเลยยูไหม
ไหม
มันต้องมีตัวฮิวน่ะตัวนั้นน่ะ
ตัวไหน
ไอตัวเจแนนน่ะ ไอตัวเมเยอร์อะ
อ่าคุณแอนเล่นแทนหน่อยแอนเล่นแทนหน่อย
เมอร์ซี่เหรอ
เมเยอร์เมเยอร์
เมเยอร์
ไอตัวยิงจีอ่ะตัวแทงยิงปืนจีที่คุณเจแนนเล่นอ่ะ
โอ้ มีใครฮิวให้บอก คุณแอนเล่นเมอร์ซี่แทนแนนหน่อย
อะไรเมเยอร์วะ
ไม่แนนเล่นอยู่แนนเล่นอยู่แนนเล่นอยู่
มันชื่อว่าอะไรนะไอซายาอัสซาลา
แพ้แล้ว
ได้ละไม่ได้ละไป
จบแล้ว มันจบแล้วอนาคิด
เล่นอยู่เล่นอยู่เล่นอยู่
ไปเปลี่ยนด้าน
แต่ เป็นดาบเปลี่ยนตัวได้ละโอเคเมอร์ซี่ได้ละ
อันนี้ด่านอะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่เมอร์ซี่ได้ ถ้าไม่ใช่ด่านนั้นอะ
อ๋อด่านเนี้ยที่คุณเคนเล่นต้องเล่นไอเนี่ยอีอะไรนะ อีน้ำแข็งอ่ะ
เหมยเหมย อ่ะด่านเนี้ยเข้าได้แล้ว
มันเป็นแท้งตัวสุดท้ายอ่ะ
เฮ้ยไร ไรฮาร์ดเหรอไรฮาร์ดเหรอ เอาให้ลึกนะคุณแอ
Exactly
เอาให้ลึก
ถ้าด่านนี้แล้วก็
เอาให้สุดบ้านเข้าไปเลย
อ๋อต้องเอาเหมยมาได้เปรียบ แมมนี้ต้องอาเหมยอาเหมยช่วยด้วยอาเหมยช่วยด้วย
ช่วยด้วย
เอ้ยโอมามาเออเออไปโดนวางยาเบื่อโอ้ย
ระวังอยู่
อืม
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยคุณแนนไปเอ้ยคุณแอร์ไปไหนโอ้โห
เอ้า
โหไปสกไกลเลย
คุณแอร์ไปด้วย
ก็ไปฆ่า
ตามคุณแอร์ไปด้วย
ไปฆ่าไง
ยอด
ยึดก่อนยึดก่อน
คุณแอนบินแนนบินตาม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะเยอะเยอะ
เอ้า
คนขายติมคนขายติม
ฮะคนขายตีมไร
และเล่นแนนไปแล้ว
เฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นไม่มีคนขายไอติม
มีแรดเนี่ยเมื่อกี้มันยิงแนนอยู่
โอ
ทั้งแรด
โอ้
้ยมันอยู่ข้างบนนี่หว่า
อ่ะคนขายไอติม
ใช่เมื่อกี้มัน
มันเล่นข้างบน
โ
ไม่เพราะว่าเสียง
เลย
ห
ตอนยิงอ่ะมันเสียงกุ้งกิ้งก็เลยได้คนขายไอติม
อุ้ย อยู่ข้างในเลย
โอ้มายิงกูเต็มหัวเลย
แทงมายังแทงมายัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อาเหมยอาเหมย
เลี้ยวเลย
อาเหมยจะไม่หลอก
เลี้ยว เลี้ยวเลยเลี้ยวหักขวา
อาเหมยสักครู่อาเหมยไม่ใช่ อือหือ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลูซิโอลูซิโอลูซิโอฟันไม้
โอ้ยข้างหลังฮันโซข้างหลังฮันโซข้างหลังฮันโซ
โอ้ย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอีหนู
สวย
เอ้า
เฮ้ยไฟดอฮอลมา
ฮันโซฮันโซฮันโซ
โอ้ยตายอะกูรอดได้ไงไม่รู้
ยัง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 
จังกะแร้ก็เป็นจุกแร้ไป
เฮ้ยระเบิดว้า
โอ้ยเมื่อกี้มัน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อันติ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 ดีว่าอันติดีว่า
ไอ้กูรอดได้ไงไม่รู้กูรอดได้ไงไม่รู้
โอ้โห
รอดเหมือนกัน
ไอ้สิ ไอ้สิรอดดิ
รอดเหมือนกัน
รอด
คุณ
กูรอดได้ไง
สิ
เคนช่วยชีวิต
ไม่รู้
โอ้
แหม
คุณเคนช่วยชีวิตหมดเลย
กลางโลกขนาดนี้
โอ้โห
แตก
โซเยอร์โซเยอร์มันคุ้งในโซเยอร์คุ้งในโซเยอร์แนนตายแนนตายโซเยอร์คุ้งใน
ฮิวฮิวฮิว
โอ้เยอะข้างในโอ้เยอะข้างในเลย ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยฮิวฮิวฮิวโอ้ยชุบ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 
อืม อยู่ตาย
ยิวมีตัวเดียวแบบแทบร้องแล้ว
อยู่ตายอยู่ตาย ใจเย็นนะ
ไม่ทันแล้วพี่แนนหนูแตก
ใจเย็น นี่ไงรถพยาบาลมารับแล้วคุณเอ
ขอบคุณ มาแล้วอือมาแล้วกูมาแล้วมาแล้ว
เอาชนกำแพงเอาหัวโหม่งกำแพงเลยหลังหลังเกนจิเกนจิเกนจิหลังเกนจิหลัง
มาแล้วน้ำแข็งใสมาแล้ว
หลบหลังคุณแอร์ไว้หลบหลังคุณแอร์ไว้หลบหลังคุณแอร์ไว้ อืมอืม
คุณแอร์เป็นดีซ่านคุณแอร์เป็นดีซ่าน
มึงไม่ตายมึงไม่ตายเหรอมึงไม่ตายเหรอหือ
ทุกคนเลื่อนรถแบบเลื่อนรถใจเย็น
โอ้นั่นไงมากันเพียบเลย ไปเลยคุณแอร์
<laughs>
โอ้ยเจ็บ
ไปคุย
ส่งแวร์ไปแทงไง
<laughs> ไปแท็กเร็ว
<laughs> ถังถัง
คุณแอร์ลึกคุณแอร์ลึก
ขวามาขวามาดีว่า
โอ้โอ้โอ้ว่าว่าว่า
เฮ้ยพวกคุณนะพวกคุณอยู่ดีๆที่กูปิดทางเข้าอยู่เนี่ยอ่ะ
เกนจิเข้ามาแล้ว
โอ้ยโอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษอยู่ไม่ทันแล้วอยู่ไม่ทันแล้ว
ให้โดนอะไรตายก่อนเนี่ย
ดีว่าดีว่าดีว่า โอ้ยเอ้ยอึบกันไว้ก่อนอึบกันไว้ก่อนกัดลิ้นกัดลิ้นกันไว้กัดฟันกัดฟันอึบไว้
สวย
อืมมึงมึงมึง
ดีว่าดีว่ามาเอ้ย
แน่ แน่แน่
หิวหิว
เป็นไงล่ะ
ยืนปิดตูยืนปิดทาง
บอก บอกแล้วเหมยด่านเนี่ย เดอะแบก
โอ้ย เวลาใกล้ตายให้กัดฟันเอาไว้
ยืนยืนปิด
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยฮะห้าว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะ
ระวัง
ห้าวมาจากไหน
ตรงนี้ไปก่อนแล้วกัน
ระวังระวัง
เฮียห้าวมาจากไหนเนี่ยฮะ
ว่ามาอุ้ยข้างมาข้างมา
ห้าว
<laughs>
ข้างมา
ห้าวมาจากไหนฮะห้าวมาจากไหน
มาไป มามาจากไหน
ห้าวมาจากไหนฮะห้าวมาจากไหน
ข้างมาเป็นฝูง
ห้าวมาจากไหนกันฮะ ห้าวมาจากไหนกัน ห้าวมาจากไหนฮะห้าวมาจากไหนฮะห้าวมาจากไหน
เฮ้ยอุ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 ้ยโดน
ห้าวมาจาก
ตุย
กูอะไรแตก
ไหนห้าว
เดอร์ตุย
เลย
มาจากไหน
เดอร์
แน่ช่วยด้วย
ฮิวตุยเดอร์ฮิวตุยเดอร์โดนดีตาแล้ว
ห้าวมาจากไหนห้าวมาจากไหนห้าวมาจากไหนอ้าวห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 ้าวอ้าวแตก
กำลังกัดฟันไว้ทุกคนกัดฟันไว้
ไม่
เดี๋ยว โอ้ยหยอก <laughs> อุ้ยไปเขาไปคิวกันอ่ะอยากบินไปคิวด้วย
อย่างนี้
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยช่วยตามมาหน่อยฮิว
ไปดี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 กูอยู่นี่แหละ ไม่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 
มาแล้วมาแล้วโอ้ยไม่อยากมาเลยเนี่ยแหละถึงไม่อยากมา
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง เพราะฉันทำหน้าที่แทงอยู่ทำหน้าที่แทงให้อยู่
ไม่อยากมา
ยังไงนี่งานสี่แล้วสวยสวยจังหวะสวยอืม
ไม่ไหวแล้ว เกนจิเกนจิเกนจิหลังเกนจิหลัง
เอามันเอามันคุณกินเอามันเอามันหลังหลังหลัง ฉันเข้าไปในบ้านไม่ได้
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เอามันเอามันเทียนว้ายเนี่ยตกรูเนี่ยตกรู
เอ้า เ
<laughs> เสียงรู้บิน
ไม่
ฮ้ย
เร็ว
นะ
บินขึ้นมา
ช็อตเด็ด
คือว่าอันติหมด
ช็อตเด็ดเจ๊แนนช็อตเด็ดเจ๊แนนตกเหว
ลืมดู โอ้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 ไม่ไหวหลังหลังตูดตูดตูดช่วยหน่อยตูดหน่อย
รอรอพร้อมกัน
โอ้ยโดนหลังโอ้
งานแทง
ไม่ไม่โอ้
โหโดนหลัง
โอ้ไม่ไหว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 โอ้ยโดนตูดโดนตูด
หลังเข้าหลังเข้า
อ๋อจะแพ้เหรอ
มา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  อะไรอะไร เอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ทำไม
ช่วยตามมาหน่อย
โอ้โหมันอ๋อ
อ๋อ
หลายคนเหลือเกิน หลายคนเหลือเกิน
ขอให้ชุบทัน
โอ้ยเจ็บปวด
โอ
เออ
เจ็บปวด
ไม่ทันโดน
้ย Reaper อีก
เจ็บปวด
เลเซอร์ยิงตาย
แล้ว โอ้ย
มันได้อ่ะมันได้อ่ะ
ทันไหมนะ
ตาย
ทันอะไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทัน
overtime overtime
โอ้โหลงมาแล้วไม่ทัน
ไม่ทัน
overtime overtime overtime
เฮ้ยเฮ้ยเกิดทันเฉยอันติ
เกิดทันแต่แนนตาย
มาแล้วจังหวะนี้รีบมารีบมารีบมาอันติไปแล้วคนนัวคนนัว
มันมองไม่เห็นแนน
สวยสวยสวย
กวน กวนตีให้ไปแล้วที่เหลือฝากด้วยไอ้เหี้ย
วางหลังหลังหลัง
เออวาอยู่เดอะโฮมี
มีใครมี ulti อีกไหมมีใครมี ulti อีกไหม
เออ
ช่วยหน่อย
หยุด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 
ได้ก็
ใกล้แล้วใกล้
นะ
เออ
ผมไปไล่มาแล้วเผื่อมันบวก
ฮิวฮิวกูหน่อยฮิวกูหน่อยกู
กำลังไปกัน
โอ้ไม่มีฮิวเลยต้องการเลือดต้องการเลือด
ไหน ติ ต้องการเลือกจะแพ้จะแพ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ
สวย สวยสวย
โอ้ยโชคดีมากที่มอนมองไม่เห็นแนนเว้ยแล้วแนนลงมาพอดี
โชคดีมากที่อันตีเมื่อกี้
สำคัญ
พังพลาด
ทำพลาดไปเลย
พังพินาศอะไรเหี้ยพัง
รวมกันเราอยู่
แย่งหมูก็ แย่งหมูก็อยู่
แยกตัวตายคนเดียว
หมาป่า หมาป่าโดดเดี่ยวไง แล้ว
อาจจะตายอย่างเดียวได้
แล้วก็จะพูดว่างิ้ว
ฮิวกูหน่อยฮิวกูหน่อยฮิวกูหน่อย
ไม่หิวก็ชุบอ่ะคุณแนนไม่หิวก็ชุบ
ฮิวอย่างเดียวหาฮิว
แต่ฮิวจะตายทุกครั้งที่คุณแนนพูดฮิวจะตายไปแล้ว
พอใกล้จะตายตายคนเดียวตายคนเดียวก็จะพูดว่าฮิว
แนนโดนจากข้างๆอ่ะตายแล้ว
โอ้
ข้างบนข้างบนสะพานเต็ม
จูบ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 
ดัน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 โอ๊ต อะไรเมื่อกี้มั่วมั่วแล้วมั่วเลนแล้วมั่วเลนแล้ว
บนสะพานบนสะพานมีเยอะมาก
ข้างบนข้างบนมีตัวหนึ่งข้างบนมีตัวหนึ่ง
เป็นอืม
ดีว่าข้างหลัง
อยู่ว่างหลังมีตัวหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเขาเฮ้ยขวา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 มีตัวหนึ่งเออเรียบร้อยกูแตกแล้ว รีบมาช่วยรีบมาช่วยโอ๊ต สุดยอด เยอะเยอะมากข้างหน้าเยอะมากสามตัว
โอ้ยเยอะเยอะไม่ไปไม่ไปไม่ไปปล่อยคุณแนน
ถ้ากูรอดคนเดียวกูรอดคนเดียวขอร้อง
กูแอบก่อน
รอดรอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่
เอาคิวไปเอาโอ๊ตเอาคิวไปดีบาร์ไปแล้วดีบาร์ไปแล้ว
เชี่ย
มันตามแนนมันตามแนนตามแนน
ตามทำไมมึงตามพี่กูทำไม
แตก โดน sniper หลอย
โอ้โห
โอ
กูโดน sniper ยิงอีกแล้ว
้
คือแบบโอ้โหแม่งชุลมุน sniper ได้ดีว่ะ
มาเยอะมาเยอะมาเยอะคุณโน้ตระวังโอ้โหเยอะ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 คุณเยอะ โอ้โหเยอะเยอะ เอาลืมไปว่าคุณแอร์วาร์ปได้
เฮ้ย ตามมาหน่อยดิครับกูดำอยู่คนเดียวแล้วตอนนี้ เออ กูแอบแล้วไอ้เหี้ยเออแตก
โอ้ยโดน snipe อีกแล้ว snipe
ทำไมอยู่
snipe อยู่ข้างบน
ทั้งแม่งกูเอาที่อยู่ตัวหน้าก่อน
อะไรอ่ะอาติไว้ทำอะไรอ่ะซอมบ้า
แฮกไงแฮก
ไว้
แฮกไง
ไว้แฮก แฮกรอบ
เฮ้ย
ให้มัน
รอบ
ให้มันใช้ skill ไม่ได้อะ
เออ
โอ้กูแตก
ใช้อันตีไม่ได้
skill ไม่ได้แบบหมู่อะ
แนนฮิวหนูชบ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 
ถูกไม่ได้อีกหนึ่งวิอีกหนึ่งวิ
ชบไปเลย
เนี่ยฉันจะตายแทนเนี่ยฉันโดน
เฮ้ยสไน
snipe ถูกคุณแน่โดน snipe เล็งหัวเลย แกต้องไปแก้แค้นให้แนนนะ
ได้
โอ้ยเหี้ย จะอะไร
ต้องเก็บ snipe แล้วคุณแน่
เอาตัวบินมาดีไหมเนี่ยสัตว์เลย
เยอะเยอะเยอะ
นี่ไงสไนไอ้สัตว์โดนกูบ้าง
โอ้ยอุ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 ้ยแกงขวานซิ่งแกงขวานซิ่ง
โอ้โหแม็กกี้มึงแม่นอะไรขนาดนี้ไอ้เหี้ย ไอ้ศาสตร์แม่นนะเหรอ
โอ้เลเซอร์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  โอ้ยโดนอะไรก็ไม่รู้อ่ะโดนอะไรไม่รู้อ่ะแต่เจ็บอ่ะ
นี่ไงแม็กกี นี่ไงแม็กกีรีบดันเลยกูหน้าที่ป่วนฮิวไว้ฮิวไว้หน่อย เออ
หิวนะครับ
โอ้โอ้หิวเดินเดินมาเลยค่ะเดินมาเดินมาเลย หลังหลังออปชั่น
อือหือ
หลังหลังหลังคุณโน้นหลัง เยอะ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 ครับเยอะครับ เยอะครับเยอะครับ
มันตีไปดิเอออัดเสียหน้าแม่งเลย
เยอะครับเยอะครับ หลัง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 
หลังเข้าอีกเหรอ
หลังหลังใช่หลังเขาไม่โอแนนแตกแนนแตกนะแนนแตกนะ
โอ้โหเชี่ย
ฝากคุณแอร์ฮิวทุกคนด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่อะไม่หิวไม่หิว
ตัวเยอะตัวเยอะ
ไม่หิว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 
ไม่นะ
อือหือ
ร้องไห้แล้วแม่
ไม่หิวไม่หิวมึงจะให้เอากระสุนกูหิวไหม
ระวังระเบิด
เอ้ยอันติดีว่าอันติไอ้ว่าอันติขอไปด้วยไม่ทัน บินไม่ทัน
กูตายก็ได้ ตายก็ได้
ดีว่าอันติอัดบ้าน
อัดรูเลย <laughs>
คุณแม่โดน้
ตายก็ได ไอ้สัตว์
ตลกรู้
พอเปลี่ยนตัวแล้วไอ้ เฮ้ยยังไม่เปลี่ยนรอชั้นตีก่อน
เฮ้ยไม่ได้ยินเสียง ตีมันตีมัน ตีมัน หลัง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 
โอ้โห หิวหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยพี่แนนเห็นศพมันชุบหน่อย
เฮ้ยเลเซอร์แก้แค้นให้เลย
โอเคจะอย่างนี้ดิโอ้มัน
แก้แค้น
อะไร
หายไปเลยโอ้โหแทนที่มันจะตาย โอ้ อย่าวางอย่า
กลัวแอร์ตายไง
โอเคเล่นตัวอะไรเนี่ย
อ่ะกูเล่นฟาร่า
ตัวบิน คุณเคนบินนะ
เอามาป่วนไงเอามาป่วนตัวสไนอ่ะ
ฮิวหน่อยได้ไหมครับ
ขอบคุณ
ไม่ได้ค่ะ <laughs> เพิ่งตาย
ไม่
อีกแล้วโอ้โหกูโดนอีกแล้วอ๋อ
กดแช่ตัวเองก่อน โอ้ยคุณโอตัวส้มคุณโอตัวส้ม ขาดวิตามินขาดวิตามิน
อืม
เพื่อพอโอเคได้เวลาเปลี่ยนตัวละ ชั้นสี่เรียบร้อย
ถูกคุณเกยินมา
ไม่ไม่ไม่
เอาเอาเอา
ไอชุบกู กูจะเปลี่ยนตัวแล้วกูไม่เล่นแล้ว
ทุ่มมาตาย
เคนกัน โอ้ยเยอะเยอะเยอะญาติเต็มไปหมดเลย ไม่ใช่วันเชงเม้งไม่ได้มา
เฮ้ยมันจะดันมันจะดันต่อมันจะดันต่อ
ไหวต้องถอย
นาทีเดียวนาทีเดียว
หลัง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 ด้วยหลังด้วยหลังด้วย น้องแนนบินติดอะไรเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวมึงอย่ามาอันติในนี้อย่ามาอันติในนี้ขอร้อง
โอ้ยสไนสไนสไนบนสะพานสไนพยายามยิงแนนอยู่ <laughs> ไอ้สไน
ช่วยไม่ได้อ่ะมันเลเซอร์ไม่ถึง ให้ได้แค่เกาะหนึ่ง
ดันหุ่นดันหุ่น
แม็กกี้อยู่ไหนวะขอยืมแม็กกี้ให้มันหายอย่างหน่อยดิ
กูเล่นอยู่
หันมายิง
นี่ไง นี่ไง
หันมายิงจบ
<laughs> กูเล่นอยู่ กูเล่นอยู่แม็กเชีย
โอ้โหอีกแล้วไอ้เหี้ยแม็กกี้ไอ้สัตว์
โอ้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 ไม่ใช่
เอามันจะหมดเวลาแล้วเราชนะแล้วนี่
ใช่แต่ต้องยื้อไว้ก่อน
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้ก่อนยื้อไว้
มันจะ overtime ไหม overtime
โอ้ยพี่ตัวพี่ตัวพี่ตัวขอโทษขอโทษ
อ๋อคุณแต่คุณพี่แนน
คุณพี่เนี่ย คุณแนนอยู่ไหน คุณอยู่ไหนอะอ๋อนี่ไงโซเย
อยู่ในใจพี่แนนเสมอ
โอ้ยเชี่ยม
โอ้ยหิวแล้วบินหิวแล้วอันติมาแล้วอันติมาแล้ว เลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์ที่ตูดเลเซอร์ที่ตูด
เก็บมันดีไอ้เหี้ยตัวฮิวตัวเดียวเนี่ยโอ้ชิบหายแม่งพาแฮมทาโร่มาด้วย
แอมทาโด
แฮมสเตอร์มาแฮมสเตอ
โอ้โหแฮม
ตายไปตาย เฮ้ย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 
อ้าว
โอ้โห ยังโดน
วาย
อ่ะ
อย่างเฮียเลย
วายดีว่าเก็บหมดเลย
ก็โดนเหรอ
ห้าตัว
เฮ้ยตากาสูงมากเฮ้ย
อาตัวเน้นๆไม่มีใครเห็น วาย
MVP แบบ นิ้วกลางไงไอ้แบบแม่งเอ้ย
เอ้ย
โอ้ยอุ้ยอ่ะ
พอตอน overtime เนี่ยนะแบบใกล้จะชนะแล้วแม่ง
แล้วี
เอาด
เมื่อกี้มึงทำอะไรไว้
แก้แค้น
เขา
แหม
ไปแล้วลาก่อนช่วยคุณแอร์คนเดียวแล้ว
กดแอร์ไปคุยกับล่าม่วงแล้วไอ้เหี้ย
แอร์แตกแล้วค่ะ
ก็แบบว่า
มาโอ้โห
อืม
หนังหน่วง
บูทเต็มที่แล้ว
คลิปแล้ว
มีใครเมติเปล่า
โอ้ย
ไม่มีไม่มีไม่มีใครมีโอ้
เอ้ ยโอ้
โอ
โอ
ยเอาแทง้มาเพิ่มด้วย
โดนทุกอ่า
โอ้โหเยอะ
เอ้ย
เยอะเกิน
ไอ้เหี้ยเราแพ้
จังไรชิบหายช่วงระเบิดอ่ะห้าตัว
ไอ้ระเบิดตัวเหี้ยนี่ตัวเดียวเลยห้าตัว
ไอ้ดีว่าไอ้เวน
ยูยูล่าไอ้เหี้ยยูล่า
เอาไปเถอะ
อ๋อมันอยู่ข้างบน
มันรอด้วยมันรอด้วย อ่าแตกหมดเลย
เอ้ ย สูงแค่ไหนก็ไปถึงจริงๆอีนี่
ตอนนี้จะเอาอยู่อยู่แล้วเชียว
เอา
เออ
มันฮิวยังไงวะตัวเนี้ย
มันฮิวเป็นวงกลมมันฮิว auto อ่ะไม่มีกดฮิว กด E ได้แค่ boost ให้ฮิวแรงขึ้น แต่คุณแอนน่าจะสายวิ่งนะ
อ๋อสไลด์มันได้กระสุนเพิ่ม เอา
คุณแอร์จะทำให้หมอตัวเนี้ยกลายเป็นสายฆ่า
ถ้าคุณแอนจะฮิว ถ้าจะฮิวก็สับเป็น
อ๋อ
สับคลิปเอาสับคลิปเอาเป็นฮิวถ้าไม่ฮิวมันก็จะวิ่งเลย
โอเค พี่ด้วยช่วยคุณแอร์ด้วยช่วยคุณแอร์ด้วยหันมาช่วยคุณแอร์หน่อย
อันนั้นอยู่กับแท้งแนนอยู่กับแท้งมาโทษโทษอยู่ข้างบน
โอ้ยเหี้ยซอมบ้า
เดี๋ยวแล้วทำไมไปอยู่คนเดียว
โอ้โห
ก็นางอยู่คนเดียวนางจะเป็นสายบูนางบอก
เอ้า คุณแอร์เล่นอย่างนี้อยู่แล้วยังไม่ชินอีกเหรอ โอ้ยโดนฉีดโดนวายาเบื่อ
โอ้ยโดนอีกแล้ว
โอ้โหฝั่งคุณแอร์ไม่น่ามา <laughs> ฝั่งนี้รับกระสุนไม่
จังแล้หัวใจแท้ง
นี่ไง
อ่าเข้าหลังเข้าหลังเข้าหลัง
รวมพลัง หลังเข้าหลังเข้า มึงคิดว่ามึงเจ๋งเหรอ
แห่ตัวต้มแล้ว
เฮ้ยเอ้า
ขาดวิตามิน
Reaper ไปไหนอะ
ขาดวิตามิน้
โอ กระจอกกระจีหีหมาว่า Reaper อะไรเนี่ย
ริปเปอร์ตายก่อนคนนี้
อ้าวอ้าว
เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยเอ้าโดนกับดักเหรอ
ไว
เอ้าโดนอะไรอ่ะกับดักเอ้า
อะ ตา ย
ไอ้เหี้ยกับดักกูไม่เห็นเลย
ไอ้ Reaper ก็อยู่กับกูดีๆนะหาย
อ๋อ
หลังหลัง
หัวไป
อยู่ข้างหลัง
ด้วยหลังด้วย
ลุงไอติม
โอ้
โอ้แฮกด้วยแฮกจริงด้วย
โอ้จี เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เอาเร็วดิโอ้ยโอ้ยอะไรไม่รู้
เอาไม่ออกไปอ่ะ
ข้างนอกเยอะข้างนอกเยอะ
เฮ้ยโดนแฮ็ก หลังหลังหลัง
เราต้องการรถ
อ้าว
เอ้า ของข้ากลายเป็นก้อน ก้อนเหลืองแล้วโอ้ยโดนโดนโดนเจ็บเจ็บโดนบนข้างบนข้างบนโซเยอร์ข้างบน
เข้าแล้วเข้าแล้วอยู่ไหนกันเนี่ย
อีแฮกว่าอีแฮกเวน อยู่ไหนวะ
เนอะค่ะมัน
ต้องเข้าไป เซอร์ไพรส์มันหน่อยละ
ตาย <laughs>
อะไรอะไรของมึง
โอ้เสียงกระสุนตุม
อะไรของมึง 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 อะไรของมึงนี่ไงอะไรของมึง เข้ามานะใช่ไหม
โอ้โหคุณโนดคุณโนดคุณโนดนั่นติดแถบ
หิวแล้วหิวหิวแล้ว
ไม่แน่โดนอะไร
เออ
แถบแถบ
โดนกับดัก
โดนอะไรไม่รู้ หลัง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 
ไอ้คิด อีเด็กเหี้ยนี่มาอีกแล้ว
ตายสัตว์
ฮิวริปเปอร์ก่อนนะ
คุณแอนนะคะที่เป็นแท้งน่ะ
อยู่แล้วอยู่แล้ว
อืม
คนเก่งตัวเหลืองคนเก่ง
กลับไปขายไอติม
ตัวเหลืองเลย
ตัวเหลืองแล้วไอ้เหี้ย ตัวเหลืองบะหมี่เกี๊ยวอะ
เหลืองมาสักพักนึงแล้วเออ
โอ้ยโอ้ยโดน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 โซเยอร์บนสะพานโอ้โหลิฟต์ลิฟต์จ๋า กำลังจะกระโดดโดนคุมกำเนิดแล้วก็
อยากจะเกิดเหรอ
24 วิทุกคน
อยากจะเกิดเหรอแต่โดนกูเกิดก่อน
อืม
มึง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 
17 วิทุกคนทุกคน
อ๋อ
ทุกคนทำได้ ขอแค่ไม่มีแนนในทีม
เฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ยังไง
โอ้
กูแตกแล้ว
ยโอ้ยแม
โอ่
โอ้ย้
ยเต็มเต็ม
โอ้ยส่งมา ไอ้กูโดน
ชนะเฉย
แพ้เหรอ
ชนะชนะ
ชนะชนะ
ชนะเฉยแบบงงๆ
อ๋อชนะเหอะขอร้องแล้วกูแพ้ขนาดนี้แล้ว <laughs>